สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน เมื่อสมเด็จย่าอยากปลูกหญ้าแฝกที่พระตำหนักดอยตุง เรื่องราวเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงอยากปลูกหญ้าแฝกที่ตำหนักดอยตุง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า จึงเสด็จมาเยี่ยม และทรงเล่าให้ฟังถึงคุณสมบัติของหญ้าแฝก เป็นภาพอบอุ่นของครอบครัวให้คนไทยได้ชื่นใจ
ใจอยู่ที่บ้านป่าแฝกจะสูงเท่าไหร่นี่มันส่วนนี้ไม่ถึงสี่
ถ้าไอ้เงานี่ ลึกลงไปหน่อย คือถ้าดินอยู่แค่นี้ก็เขาอยู่พื้นดิน แต่ว่าถ้าจมลงไป เริ่มจมแค่นี้สัก
อ๋อนี่เขาจะไปทำหลังคาบ้าน
ห้าเซนติเมตร แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลิก
ไม่ใช่
ให้ให้ลึกลงไป อาจจะทนหนาวได้มากขึ้น
ใช้กำลังใส่ข้าว
แต่ถ้าเมืองไทยนี่ไม่มีปัญหานะ ขึ้นไปพันเมตรพันห้าพันห้าร้อยเมตรก็ยังได้
แต่ถ้า ได้อยู่แล้ว
ไอ้ไอ้อย่างนี้ปลูกขึ้นไหม
อันนี้ไม่ขึ้นแล้วจ้ะแห้งแล้วแห้งแล้วจ้ะ
ฮะ ไม่ขึ้นแล้วนี่แห้งเลยอ่าฮะ
อันนี้สดๆเพิ่งปลูกมาวันนี้
ให้ดูอยากแน่ไอ้นี่อยากขึ้น
อันนี้อายุประมาณหนึ่งปีที่ปลูกในถุงที่ถุงแล้วมันไม่ขยายไม่แตกกอมากเหมือนกับที่ในน้ำ
อะไรนี่เอานี่ไปอยู่กัน
นี่อยู่ในถุง ในถุงเลย
นี่ไอ้นี่สำหรับทำหลังคาบ้านนะ
อันนี้ประโยชน์อันของของแฝกก็คือไป
ไอ้นี่
มาทำหลังคาบ้าน
ถ้าทำหลังคาบ้านต้องเย็บอีกไหม
ไม่เย็บแล้วผู้จัดการ
ฮะ
เอาไปมุงเลยผู้จัดการพอแล้วผู้จัดการ
ท่านี้พอแล้วเลย รู้สึกว่าจะทนกับจากนะ
ทนกว่าประมาณสามสี่เท่า
อ่า